มามื้อนี้ตามคำขอ เอฟ ซี หลายๆคนที่ขอเข้ามาให้รีวิวขาตั้งกล้อง ฉันก็สิใส่อยู่สามอัน อันนี้คืออันแรกที่ฉันซื้อมา ฉันก็สิสั่งในแอปส้มราคายี่สิบห้าบาท นี่ล่ะจุดเริ่มต้นในการทำคลิปของฉันก็อันนี้ล่ะ ส่วนอันที่สองก็คืออันนี้ฉันซื้อมาในราคาร้อยเก้าสิบเก้านี่ล่ะ ที่จริงมันก็สิมีดวงไฟอยู่รอบๆพร้อมเด้แต่ฉันเฮ็ดหัก <laughs> อันนี้ก็สิเอาไว้ถ่ายเวลาเฮ็ดอาหารอยู่เทิงเตาแก๊ส ส่วนอันนี้คืออันล่าสุดอันที่สามที่ใส่อยู่ปัจจุบันแล้วก็เวลาไปไสก็ต้องเอาไปนำอันนี้มันก็สิมีดวงไฟพร้อมคือกันแต่ว่าฉันบ่ใส่ส่วนราคาอันสุดท้ายนี่ฉันก็ซื้อมาในราคาสามร้อยกว่าบาทหรือสี่ร้อยนี่ละหญิงฉันก็บ่แน่ใจ อันสุดท้ายก็สะดวกที่สุดเอาออกนอกสถานที่ได้นำนี่ละหญิงนอกเหนือจากโทรศัพท์กันนี่ละก็มีอุปกรณ์สามอย่างนี่แหละที่ฉันใส่เฮ็ดคลิปให้พวกเธอเบิ่งแต่ว่าหาลางเที่ยก็ลืมเอาไปก็สิใส่หมู่ถ่ายให้นั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ได้หยุดพร้อมกันกับก้อนแก้วก้อนคำนางก็ตื่นแต่เช้าแต่บ่แต่เช้าดอกหญิงแปดโมงครึ่งนางก็ตื่นมาอาบน้ำให้ลูกชายเพิ่นเทิงล้างเทิงเช็ดเทิงถูพูนถูไปฮอดใต้ท้องรถพูน <laughs> ส่วนฉันก็เมียนมัดอัดมีเฮ็ดหาซอซักผ้าซักแพรกวาดห้องถูห้องจำสุดนอนสุดนี้ได้บ่เลี้ยงมาเป็นพระ <laughs> นี่ล่ะสุดนอนสุดนี่ล่ะคลิปแรกของการเปิดเพจนะบางคนก็สิว่าโอ้มันตั้งหลายเดือนแล้วเด้คือบ่ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่แน่ห้วยสิซื้อใหม่จังได๋หญิงขนาดหัวส่งมันย่านฉันยังเอายางมัดยุ่มไว้ <laughs> หลังจากพากันล้างรถเฮ็ดงานบ้านอยู่นั่นพี่ลุงเจ้าของโกดังข้าวสารก็เจ้าของโกดังที่ฉันไปซื้อตอนนั้นน่ะนะที่เอาข้าวมาแจกคนที่เขาเจ้าได้ซื้อข้าวกินนั่นน่ะเราก็ทักแชทหาฉันเลยบอกว่าเราอยากร่วมทำบุญนำเราก็เลยโทรเอิ้นฉันมาเอาอยู่โกดังเลยมื้อนี้เราก็สิให้ฉันมาเอาไปตั้งเป็นร้อยๆโลพุ่นเด้เราบอกว่าก็เห็นฉันลงคลิปตั้งแต่คลิปก่อนนั่นละนี่ละเนาะหญิงซัมพ่อกระเจ้ารวยเป็นร้อยสองร้อยล้านนั่นละเราก็เป็นคนมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคือกันน่ารักบอกคักเลยเด้ข้าวสารที่เราให้พวกฉันมื้อนี้ก็เป็นถุงละห้าโลทั้งเบิดก็ยี่สิบถุงก็เป็นร้อยโลพอดีนั่นนะภารกิจของฉันก็สิคือเก่าก็สิไปแจกจ่ายคนที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคนที่เขาเจ้าซื้อข้าวกินเหมือนเดิมก็สิบ่ได้กำหนดบ่ได้ตายตัวดอกว่าสิให้ผู้ใดก็สิตามความพอใจและความเหมาะสมของฉันกับก้อนแก้วก้อนคำนี่ล่ะหลังจากนั้นก็ได้มายืนสนทนาคุยกันกับพี่ลุงคนที่เป็นเจ้าของร้านข้าวนี่ล่ะหญิงเราก็เว้าดีเป็นตาฮักเป็นกันเองบ่คักเล่าก็เว้าเรื่องประวัติเล่าการใช้ชีวิตการเฮ็ดธุรกิจหญิงเอ้ยนี่ล่ะคือไอดอลของฉันเล่าเก่งบ่คักเลยฉันก็ได้ขอบคุณความเอ็นดูของเล่าที่เล่าเมตตาฉันเล่าก็สอนฉันหลายอย่างบ่คักเล่าบอกฉันว่าดิวให้ดิวคงมาตรฐานของดิวไว้แบบนี้ตลอดนะถ้าดิวมีคนรักเยอะแยะมากมายแล้วดิวอย่าเปลี่ยนตัวเองเด็ดขาดแล้วถ้าดิวคิดจะหยิบจับจะทำธุรกิจเหมือนกันให้นึกถึงตัวเองเวลาอยากซื้อของเป็นหลักเราไม่ได้อยากได้ของแพงเราอยากได้ของถูกและคุณภาพดีดิวก็ขอบคุณพี่ลุงหลายๆเด้อจ้าที่ฮักและเมตตาดิวอันที่ฉันแปะไว้นี่ก็สิเป็นโปรสงกรานต์ของทางร้านซื้อข้าวหอมมะลิใบเตยฟ้าสิบห้ากิโลบวกข้าวเหนียวเขียวงูสิบกิโลปกติราคาหกร้อยยี่สิบก็สิลดเหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบจ้าแล้วก็สิมีอีกโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนพุ่นเด้ร้านเพิ่มมีโปรโมชั่นทุกเดือนอีหลีได้หญิงโปรโมชั่นของอันนี้ก็คือข้าวสารหนึ่งถังได้รับคูปองหนึ่งใบสั่งสองถังได้รับสามใบคูปองอันนี้เพิ่นก็สิเริ่มจับวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนรางวัลในการจับคูปองของทางร้านก็คือถ้าเพิ่นจับได้คูปองของผู้ใด
สั่ง
ก็สิได้รับรางวัลเป็นทองคำหนึ่งสลึงพุ่นเด้จัดกันเลยค่ะโปรโมชั่นกับท่านได้เบิดเด้ยังมีอีกสำหรับลูกค้าที่ซื้อข้าวร้านเพิ่นก็สิมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกกิจกรรมที่ให้เขาร่วมสนุกก็สิชื่อว่ามื้อเที่ยงทานอะไรดีนะแค่ลูกค้าโพสต์รูปอาหารพร้อมกับถุงข้าวสารที่ซื้อจากทางร้านแล้วก็บอกว่าอาหารมื้อนี้พิเศษจังใดแล้วก็พร้อมแฮชแท็กร้านข้าวสารคุณภาพดีสอรุ่งเรืองหน้าเพจเจ้าของแล้วก็ส่งรูปไปให้ทางร้านเบิ่งตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสิบห้าเมษาเลยเด้เงินรางวัลก็สิมีตั้งแต่
ซื้อ
สามพัน สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน แล้วก็ได้ส่วนลดการซื้อข้าวอีกเกณฑ์การตัดสินได้มาจากไสตีก็เป็นจำนวนคนที่กดไลค์รูปในเฟซพวกเธอละที่พวกเธอโพสต์รูปคู่กับเขานั่นนะเดี๋ยวรายละเอียดยิบย่อยฉันสิโพสต์ไว้หน้าเพจหลังจากลงคลิปนี้แล้วเด้อข้าวสารมื้อนี้ฉันก็สิเอามาแจกคนที่เคยแจกรอบก่อนนั่นละก็สิแจกไปประมาณ สามสี่ ถุงนอกนั้นฉันสิเอาไปแจกให้คนอยู่บ้านตอนสงกรานต์เพราะว่าคนอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าก็บ่มีไร่มีนาหลายอยู่เด้ก็สิมีบางคนที่เขาเจ้าต้องหาเงินรับจ้างเอามาซื้อข้าวกินจังซี่นะบุญกุศลครั้งนี้ที่ฉันได้เฮ็ดไว้ก็เหมือนเดิมหญิงฉันก็สิมอบให้ครอบครัวและคนที่ฉันฮักแล้วก็ เอฟ ซี ของฉันทุกคนเอามาร่วมรับเอาบุญนำกันเด้อหญิงนี่ก็คือเพจช่องทางการสั่งซื้อข้าวสาร